If God blesses someone or something,
ถ้าพระเจ้าเนี่ยได้อวยพรใครสักคนหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
that is a powerful thing.
ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรที่มีพลังมากๆเลย
Because when God blesses someone,
เพราะเมื่อพระเจ้าอวยพรใครสักคน หนึ่ง
it's not just saying nice things upon that person,
ไม่ได้เป็นการแค่พูดถึงสิ่งดีๆเหนือคนคนนั้นเท่านั้น
but it's actually releasing an anointing, a spiritual anointing and power.
แต่เป็นการที่พระเจ้าได้ทรงปลดปล่อยพลังและก็การเจิมทางฝ่ายวิญญาณเข้าไปในชีวิต ของเขา
So that he can walk in all the good things he has planned for us.
เพื่อที่คนคนนั้นจะได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งดีๆทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงวางแผนไว้ให้กับเขา
The blessing of God
พระพรของพระเจ้า
is a spiritual power working in our lives.
ก็เป็นพลังทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, let's prepare our heart to receive God's word today.
ให้เราเตรียมใจให้พร้อมที่เราจะรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันในวัน นี้
And also, don't forget to share this video with people you know.
แล้วก็อย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับ
God's word is life. God's word brings the blessing of God into our lives.
อย่าลืมว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นชีวิตและถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่นำพระพรของพระองค์เข้ามาสู่ชีวิตของเรา
Because the word of God strengthens our faith.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้ความเชื่อของเรานั้นเข้มแข็ง
So this week, we've been talking about a very powerful biblical subject.
ในสัปดาห์นี้เราก็ได้แบ่งปันจากเรื่องที่มาจากพระคัมภีร์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและมีพลังมาก ๆ
We're talking about blessed by God.
เราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้ได้รับพระพรโดยพระเจ้า
You have to deeply think about this.
อยากจะให้เราได้คิดถึงสิ่งนี้จริงๆ
If God blesses someone or something,
ถ้าพระเจ้าเนี่ยได้อวยพรใครสักคนหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
that is a powerful thing.
ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรที่มีพลังมากๆเลย
Because when God blesses someone,
เพราะเมื่อพระเจ้าอวยพรใครสักคน หนึ่ง
it's not just saying nice things upon that person,
ไม่ได้เป็นการแค่พูดถึงสิ่งดีๆเหนือคนคนนั้นเท่านั้น
but it's actually releasing an anointing, a spiritual anointing and power.
แต่เป็นการที่พระเจ้าได้ทรงปลดปล่อยพลังและก็การเจิมทางฝ่ายวิญญาณเข้าไปในชีวิต ของเขา
So that he can walk in all the good things he has planned for us.
เพื่อที่คนคนนั้นจะได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งดีๆทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงวางแผนไว้ให้กับเขา
The blessing of God
พระพรของพระเจ้า
is a spiritual power working in our lives.
ก็เป็นพลังทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
And so when we realize that we have been blessed by God,
เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าอวยพร แล้ว
then we know that every assignment God has given us,
เราก็จะมั่นใจว่างานทุกอย่างเลยที่พระเจ้ามอบหมายให้เรา
we can see success.
เราก็สามารถจะเห็นงานนั้นสำเร็จได้
And whatever way God has called us to live in this life,
และไม่ว่าพระเจ้าจะเรียกเราดำเนินชีวิตด้วยวิธีไหนก็ตาม
He has given us the power to be successful.
พระองค์ก็ให้พลังกับเราที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตตามแนวทางนั้น ได้
So that is the blessing of God.
นั่นแหละคือความหมายที่เราบอกว่าพระพรของ พระเจ้า
Now, yesterday we were talking about the word curse.
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงเรื่องของคำสาปแช่ง
And I want to Really remind you again
ผมเองก็อยากจะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
that the curse is not just something you associate with a fairy tale.
คำสาปแช่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีเฉพาะในนิยายเท่านั้น
It's not a curse, it's not a word that some religion came up with.
หรือไม่ได้เป็นคำพูดที่เกิดขึ้นมาจากศาสนาใดศาสนาหนึ่ง
It's not a concept that some tribe in the jungle came up with.
หรือไม่ได้เป็นแนวความคิดที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในป่าลึกเนี่ยเขาเข้าใจ
Curse is a spiritual reality because of man's fall.
แต่คำสาปแช่งนั้นเป็นความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าการล้มลงในความบาปของมนุษย์
One of the problems of people living in the developed world,
ปัญหาอย่างหนึ่งกับผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ในโลกที่พัฒนาแล้ว
and I'm not saying everyone there,
แต่ผมไม่ได้หมายความถึงทุกๆคนที่นั่น
but a lot of people in the developed world,
เพียงแต่ว่าก็ยังมีผู้คนจำนวนมากมายที่อาศัยอยู่ในโลกที่พัฒนาแล้ว
they become deceived and totally reject spiritual realities.
เขาก็ไม่ได้มีความเข้าใจในความจริงนี้ทำให้เขาไม่ได้เชื่อในความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณ
Because they begin to be prideful without even realizing.
เพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะมีความเย่อหยิ่งขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
Look how we have made our lives better by our own strength.
เพราะเขาเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีในชีวิตนั้นก็มาจากกำลังและความสามารถของเขา
Look what we have produced with our own minds.
หรือว่าสิ่งที่เขาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ก็มาจากความคิดของเขาเอง
Look how we have built our society by ourselves.
ดูสิว่าเราสามารถที่จะช่วยกันแล้วก็สร้างสังคมของเราให้ดีขึ้นได้
There is no God.
ไม่จำเป็นต้องมี พระเจ้า
We did it with our mind, with our intellect, with our wisdom.
เราก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยความคิดความรู้ความสามารถความฉลาดของเรา
There is no, spiritual reality.
มันไม่มีหรอกอะไรโลกทางฝ่ายวิญญาณน่ะ
And so, they reject spiritual truths.
เขาก็ปฏิเสธความจริงทางฝ่ายวิญญาณตรงนี้
But the truth is, no matter how you reject these spiritual realities, you cannot run away from them.
แต่ความเป็นจริงก็คือต่อให้คุณปฏิเสธความเป็นจริงในเรื่องของโลกฝ่ายวิญญาณคุณก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีความจริงตรงนี้ไปได้หรอก
No matter what you have created in your society,
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณได้สร้างขึ้นมาในสังคมของคุณ
if you continue to reject Jesus Christ as your Lord and Savior,
ถ้าคุณยังคงปฏิเสธพระเยซูคริสต์ในฐานะพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ
you will still end up in eternity without God.
วันหนึ่งชีวิตของคุณก็จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนิรันดร์ในที่ที่ไม่มีพระเจ้า
And that's a spiritual reality.
นั่นก็คือความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณ
No matter where you live in this world,
ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอาศัยอยู่ที่ไหนของโลก ก็ตาม
or what kind of luxuries you have in life,
หรือคุณอาจจะมีชีวิตที่มันดูหรูหราสะดวกสบาย
you cannot run away from the truth that there is a curse upon this world.
มันก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีความจริงไปได้ว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมีคำสาปแช่งอยู่
No one can run away from the curse
ไม่มีใครสามารถที่จะหลีกหนีไปจากคำสาปแช่งนี้ ได้
because it is a spiritual Universal reality.
เพราะมันก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นทั่วโลกของเรา
The first time we see the word curse in the Bible,
ครั้งแรกที่เราเห็นคำว่าสาปแช่งจากในพระ คัมภีร์
which we read about yesterday, is in the Garden of Eden.
ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้อ่านกันไปคำคำนี้เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในสวนเอ เดน
We know the story, Adam disobeyed God.
เราก็รู้เรื่องราวตรงนี้ดีว่าอาดัมเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า
And God now came and revealed to them
ตอนนี้พระเจ้าได้เปิดเผยกับพวกเขา
the consequence of disconnecting from God.
ถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดในชีวิตของเขาจากการที่เขาเนี่ยตัดขาดจากพระเจ้า
God said, cursed is the ground for your sake.
พระเจ้าจึงบอกว่าแผ่นดินต้องถูกสาปแช่งเพราะตัวเจ้า
First time we see the word curse.
นี่คือครั้งแรกที่เราเห็นคำว่าถูกสาป
So curse is the condition of being disconnected from the blessing of God.
คำสาปแช่งเกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยชีวิตของเขาถูกตัดขาดจากชีวิตของ พระเจ้า
And we see the results of this curse in human life and in this natural world.
แล้วเราก็ได้เห็นผลลัพธ์ของคำสาปแช่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์แล้วก็ทั่วโลกของเรา
Look at how sin is destroying the lives of people.
ให้เราดูสิว่าความบาปมันทำลายชีวิตของผู้คนมากขนาดไหน
Look at, even though we have advanced in so many ways as human society,
ถึงแม้ว่าตอนนี้สังคมของมนุษย์เองจะมีเทคโนโลยีต่างๆที่ล้ำหน้าไปมากแล้วก็ตาม
we cannot deal with fear.
เราเองก็ยังไม่สามารถจะจัดการกับความกลัวในจิตใจ
We cannot deal with depression.
เราไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือหลุดพ้นไปจากอาการซึม เศร้า
We cannot successfully deal with hatred,
เขาไม่สามารถจะจัดการกับความเกลียดชัง
bitterness, sadness,
ความขมขื่น ความเสียใจ
sickness and disease.
ความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ
We cannot get rid of these things.
เราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกไปจากสิ่งเหล่านี้ได้เลย
I'm talking about even in developed part of the world.
ผมพูดถึงแม้แต่ในส่วนของโลกนี้ที่เรียกว่าพัฒนาแล้ว ก็ตาม
Because there is a spiritual curse working in this world.
เพราะอย่าลืมว่ามันมีคำสาปแช่งทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานอยู่ทั่วโลกของเรา
Even with technology, you cannot get <laughs> rid of these things.
ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากคำสาปแช่งตรงนี้ไป ได้
Because it's a spiritual issue.
เพราะมันก็คือสิ่งที่มาจากโลกฝ่ายวิญญาณ
This is the curse as a result of the fall of man.
นี่คือคำสาปแช่งที่เกิดขึ้นจากการล้มลงในความบาปของมนุษย์
And we say that curse means doomed to fail.
และเราก็บอกไปแล้วความหมายของคำสาปแช่งหมายถึงว่าทำอะไรก็ล้มเหลว
Doomed to experience bad things, evil things.
ทำอะไรก็จะเจอแต่ประสบการณ์ที่มันไม่ดีประสบการณ์ที่มันเลวร้ายตลอด
That's what curse means.
นั่นก็คือความหมายของคำว่าโดนสาปแช่ง
But the good news of Jesus Christ is our only hope.
แต่ข่าวดีของพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นความหวังเดียวของเรา
This is the reason we as Christians need to understand the gospel of Jesus Christ.
และนี่ก็คือเหตุผลว่าเราที่เป็นคริสเตียนแล้วจะต้องเข้าใจความหมายของการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
While we don't deny the reality of the curse through the fall of man in this world,
ซึ่งในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ปฏิเสธความเป็นจริงว่า จากการล้มลงของมนุษย์ทำให้เกิดคำสาปแช่งขึ้นในโลกนี้
We need to understand that now as believers in Jesus Christ,
แต่เราเข้าใจว่าตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์
we are in the blessing.
เรามีชีวิตอยู่ในพระพรของพระเจ้า แล้ว
We have been given the power in Christ
และพระเจ้าก็ได้ให้พลังกับเราในพระเยซูคริสต์
to live above the curse that is in this world.
เราจึงสามารถดำเนินชีวิตอยู่เหนือคำสาปแช่งที่กำลังทำงานอยู่ในโลกนี้ได้
And so we don't deny the curse,
เราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของคำสาปแช่ง
but we also understand
แต่เราเข้าใจต่างหาก
that we have been blessed by God, and that is more powerful than the curse.
ว่าทุกวันนี้พระเจ้าเป็นผู้ที่อวยพรเราแล้วและพระพรของพระเจ้าตรงนี้ก็มีพลังมหาศาลมากกว่าคำสาปแช่งนั้น
Look at Galatians 3:9.
ให้เรามาดูในกาลาเทียบทที่3ข้อ 9
Notice what it says. So then, those who are of faith are blessed with believing Abraham.
เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ
Let's read that again.
อยากจะให้เราอ่านอีกครั้งหนึ่ง
Those who are of faith, meaning those who have believed in Jesus Christ,
เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรก็คือคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
are blessed.
ได้รับพระพร
This is talking about all Christians who are genuinely born again in Christ.
ตรงนี้พูดถึงคริสเตียนทุกคนที่เขาได้บังเกิดใหม่แล้ว
We have been blessed.
เราได้รับพระพร แล้ว
Or we can say we've been restored back to that original place of blessing God designed for us.
หรือเราสามารถจะบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพระเจ้าได้นำชีวิตของเรากลับมาสู่จุดดั้งเดิมซึ่งเป็นจุดที่พระเจ้าได้ทรงอวยพรเราในพระคริสต์
So we can say this according to the Bible,
เราสามารถที่จะพูดแบบนี้ตามความจริงของพระคัมภีร์ได้
that God's plan of redemption through Jesus Christ
ว่าแผนการไถ่ของพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นั้น
is to bring us back to that place of blessing He designed for us in the first place.
คือต้องการที่จะนำเรากลับมายังที่แห่งพระพรที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราตั้งแต่แรก
Now you may say, well, no, God's plan of redemption is about going to heaven.
บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่หรอกแผนการไถ่ของพระเจ้าก็คือการที่ช่วยให้เราได้ไปสวรรค์
Well, that's one of the blessings.
อันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในพระพร
But see, the blessing is not just going to heaven.
พระพรที่พระเจ้าอวยพรเราตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของการแค่ได้ไปสวรรค์เท่านั้น
The blessing is being reconciled back to that original place.
พระพรตรงนี้หมายถึงว่าตอนนี้เรากลับมาอยู่ในสถานะเดิมของเราก่อนการล้มลงของมนุษย์
This blessing includes victory,
และพระพรตรงนี้ก็รวมไปถึงชัยชนะในชีวิต
understanding and walking in God's purpose,
การที่เราเข้าใจและได้ดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้า
releasing the good things He has put in us in this world,
การที่เราได้ใช้สิ่งดีๆทั้งหมดที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราตรงนี้เพื่อเป็นพระพรให้กับโลก
Experiencing a blessed family life,
ได้รับประสบการณ์กับชีวิตครอบครัวที่เต็มล้นไปด้วยพระพร
Having the resources to carry out God's assignment for your life.
การที่เรามีทรัพยากรทั้งหมดเพื่อจะทำให้การทรงเรียกในชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จ
The blessing covers every area of our lives.
เราจะเห็นว่าพระพรตรงนี้ครอบคลุมไปถึงทุกๆด้านของชีวิตเรา เลย
And so it says, those who are of faith, faith in Jesus Christ, are blessed.
ในข้อนี้ได้บอกว่าฉะนั้นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จึงได้รับพระพร
That's talking about you.
ตรงนี้พูดถึงคุณนะครับ
Now some Bible teachers would say,
ก็ครูสอนพระคัมภีร์บางท่านอาจจะบอกว่า
well, no, this is just blessing in the things of the Spirit.
อันนี้เนี่ยเป็นแค่พระพรเกี่ยวกับทางฝ่ายวิญญาณอย่างเดียว
It does not apply to all areas of our life.
ไม่ได้ว่าครอบคลุมไปถึงด้านอื่นๆของชีวิตด้วย
And they will say, well, first of all, in the context, this blessing is talking about righteousness in Christ.
เขาก็อาจจะบอกว่าถ้าดูในบริบทตรงนี้พระพรตรงนี้พูดถึงเรื่องของการได้เป็นคนชอบธรรมในพระเยซูคริสต์
And I like to study scripture in the context.
ผมเองชอบนะที่จะศึกษาข้อพระคัมภีร์ในบริบท
It's important for us to understand scriptures in its context.
เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจข้อพระคัมภีร์นั้นๆจากบริบท ด้วย
So when you look at the context of Galatians 3:9,
ถ้าคุณดูจากบริบทของกาลาเทียบทที่3ข้อ 9
of course, the blessing is righteousness in Christ.
แน่นอนคำว่าพระพรตรงนี้เขาก็หมายถึงการที่เราได้เป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์
Paul is teaching here
ตรงนี้เปาโลกำลังสอนว่า
that those who put their faith in Jesus Christ
ใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
are blessed with the gift of righteousness.
ผู้นั้นก็จะได้รับการอวยพรด้วยของประทานแห่งความชอบธรรม
So yes, we all agree
เราทุกคนก็เห็นด้วย
that righteousness is the blessing talked about here.
ว่าความชอบธรรมก็คือสิ่งที่หมายถึงพระพรที่พูดถึงในข้อนี้
But what is righteousness?
และอะไรคือความชอบธรรม
Righteousness is right standing before God,
ความชอบธรรมก็คือการที่เรามีจุดยืนที่ถูกต้องกับพระเจ้า
being in the right place as God designed for us.
และเราก็ได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องอย่างที่พระเจ้าได้ทรงออกแบบเราไว้
And it is because we have been made righteous in Christ
เป็นเพราะตอนนี้เราได้เป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์แล้ว
that we have been reconciled to all the other blessings God has planned for us.
จึงทำให้เราได้กลับมาเชื่อมต่อหรือมีโอกาสได้รับพระพรในทุกๆด้านอย่างที่พระเจ้าได้ทรงตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก
So it is wrong for us to say,
ดังนั้นการที่เราพูดแบบนี้ก็อาจจะผิด
well, is this blessing means we are righteous in Christ?
ที่บอกว่าอ๋อพระพรตรงนี้ก็หมายถึงการที่เราได้เป็นคนชอบธรรมในพระเยซูคริสต์เท่านั้น
It is just spiritual.
มันก็เป็นแค่เรื่องของฝ่ายวิญญาณ
Well, the truth is this.
ความจริงเลยก็คือ
Yes, because we are righteous in Christ,
เป็นเพราะเราเป็นคนชอบธรรมแล้วในพระคริสต์
now we have access to all the blessings God designed for us.
ตอนนี้เราจึงมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปรับเอาพระพรทุกๆด้านที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับ เรา
So when your faith in Jesus Christ and you're made righteous in Christ,
เมื่อคุณมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณได้เป็นคนชอบธรรมในพระองค์
you have access
คุณจึงมีสิทธิ์เข้าถึง
to all the blessings of God in all areas of your life.
พระพรทั้งหมดของพระเจ้าใน ทุกๆด้านของชีวิตคุณ
See, righteousness means you're in the right place now in Christ.
ความชอบธรรมก็หมายถึงว่าตอนนี้คุณอยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้วในพระเยซูค ริสต์
And so this blessing of righteousness
พระพรแห่งความชอบธรรมตรงนี้
gives you the right to walk in blessing in all areas of your life.
จึงทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตด้วยพระพรทุกๆด้านที่พระเจ้าได้มอบให้กับคุณ
This is the reason why we need to understand that the gospel truth is very practical.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าความจริงของข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่มันเชื่อมโยงมันประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตบนโลกนี้ ด้วย
There's so many Christians who understand the gospel as just saved from hell, going to heaven.
เพราะมีบางคนที่เข้าใจว่าอ๋อการเชื่อในข่าวประเสริฐหมายความว่าเราไม่ต้องตกนรกเราได้รับความรอดและได้ไปสวรรค์
No, when we are saved in Christ,
เมื่อเราได้รับความรอดในพระ คริสต์
we are blessed in all areas of our life.
เราเองก็จะได้รับการอวยพรในทุกๆด้านของชีวิตเราด้วย
So I hope that you read this and you read these scriptures again and again.
ผมก็หวังว่าคุณจะอ่านทบทวนในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
Because it is very powerful when the Holy Spirit personally reveals these truths to you.
เพราะมันจะเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มีโอกาสได้เปิดเผยหรือว่าพูดกับคุณผ่านทางความจริงในข้อนี้เป็นการส่วนตัว
Well, through faith in Jesus Christ,
โดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์
you have been blessed.
คุณได้รับการอวยพรแล้ว
Well, join us again tomorrow for this study.
ก็ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาในเรื่องนี้กับเราต่อนะครับ
Have a wonderful day today.
วันนี้ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆคนขอพระเจ้าอวยพรครับ
God bless you.